สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับ มาทุกคนมาคุยกันหน่อยหลังจากที่ก็เพิ่งดูซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 7 EP ที่แบบว่า สนุกสนานแล้วก็ชุลมุน <laughs> ชุลมุนแต่เราก็ว่ากำลังดีเนาะพูดถึงอ่ะ 7 EP นี้เนาะแต่จริงๆอ่ะสามารถ ยังชุลมุนได้อีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้ก็คือชุลมุนมากพอแล้วนะเอาดีๆนะทุกคนก็เอาเป็นว่า7นี่แหละกำลังดีแล้วนะครับกำลังดีแล้วกับ ซีรีส์เรื่องนี้เนาะด้วยความสัมพันธ์นะด้วยอย่าง EP 7เนี่ยเราก็แอบลุ้นนะว่าอ่ะมันจะจบลงตรงที่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยคือต้น EP นี้คือจะแบบ อยากตีบ้าบิ่นมากเลยทุกคนด้วยความที่แบบ เอาต้องยอมรับว่า ซีรีส์ก็ทำให้ตัวละครบ้าบิ่นเนี่ยเป็นซีรีส์เป็นตัวละครที่แบบ น่าดูมาตั้งแต่ EP 1เลยเนาะ น่าดูมากมาตั้งแต่ EP 1ดูเป็นคนเหมือนแบบว่า ไม่มีอะไร เป็นคนแบบ ซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ toxic เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ใดๆเลยอ่ะก็เพิ่งจะแบบมา รู้สึก แปลกๆกับบ้าบิ่นก็เมื่อEP ก่อนอะไรอย่างงี้แหละ เนาะว่าหรืออย่างที่บอกเหมือนที่คุยกันเมื่อ EP ที่แล้วว่า หรือจริงๆแล้วว่าจากการที่แบบ กักไอ้กักไม่กักกักไม่กักเนี่ยมันจะมาเป็นที่บ้าบิ่นวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือที่บอกว่าเซอร์ไพรส์ก็คือประโยคที่บัวพูดว่า มึงเลิกกักกูสักทีได้ไหมอะไรเงี้ยที่เราเห็นใน trailer เนาะคือเข้าใจว่าบัวพูดกับวิเชียรนะอันนั้นน่ะ แต่กลายเป็นว่ามันเป็นประโยคที่คำพูดที่เขาพูดกับบ้าบิ่นเนาะ ก็คือด้วยความแบบกว่าจะรู้ตัวเราเพิ่งจะบอกว่า คือน้องก็คงสับสนอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ใดๆเลยคือ โฟร์มดที่เป็นเพื่อนสนิทเขาอะไม่ได้ชอบคือเขาเคยพูดว่าเขาไม่ชอบบัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย พยายามที่จะแบบหักห้ามใจในส่วนนี้เพื่อที่จะแบบว่าให้เพื่อนเขาสบายใจอะไรอย่างนี้เนาะคือความสัมพันธ์ความรู้สึกมันแบบ มันอย่างที่บอกมันชุลมุนน่ะ เนาะอ่ะเดี๋ยวลำดับเหตุการณ์ก่อน <laughs> ลำดับเหตุการณ์ก่อนก็ คือหลังจากวันนั้น ที่เขาแบบว่าวิดีโอคอล คุยกันเนาะ meeting กันอ่ะ ก็บอกเจตนาที่ชัดเจนแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากโควิดเนี่ย ตัวของวิเชียรมาศเองก็จะแบบ มาตามจีบแล้วถึงแบบจะบล็อกเบอร์บล็อกอะไรก็บล็อกไปเถอะเดี๋ยวเขาจะมาตามด้วยตัวต่อตัวหน้าฟัน หน้าอะไรตาต่อตาอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ บ้าบิ่นเองก็คือบอกความรู้สึกไปหมดแหละก็คือเหมือนจะไม่ได้มีอะไร ก็พอหลังผ่านพ้นจากช่วงโควิดทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ สองคนก็ยังเป็นบ้าบิ่นกับโฟร์มดก็ยังเป็นเพื่อนกันตามปกติเนาะเพียงแต่แบบว่า รับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละเนาะแล้วตัวบ้าบิ่นก็ยังคงแบบทำดีกับโฟร์มดเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ระหว่างนั้นก็กลุ่มเพื่อนก็เคลียร์ปัญหากันเรียบร้อยส่วนวิเชียรก็คือวิเชียรมาศก็คือพยายามกำลังจะ กลับเข้ามา จีบโฟร์มดเหมือนอย่างที่เขาบอกกันแหละว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะกลับมาจีบใหม่นะอะไรอย่างนี้ เนาะแต่ใดๆด้วยความที่ เขาก็ ด้วยความที่โฟร์มดเขาก็มีบ้าบิ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนตัวเราคิดว่า โฟร์มดอาจจะเริ่มรู้สึก มากกว่าเพื่อนกับบ้าบิ่นไปแล้วก็ได้ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่ด้วยความที่บ้าบิ่นเขาก็ยังแอบ รู้สึกดีๆกับบัวด้วยเขาอาจจะเป็นห่วงซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่า ความรู้สึกนั้นมันคืออะไรแหละอาจจะแบบเป็นห่วงแล้วก็ เห็นบัวเศร้าแล้วก็ เห็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยเห็นไม่ก็มีกระจิกกระใจก็เลยกลับเข้าไปเพื่อที่จะแบบ เหมือน ช่วย เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเป็นเพื่อนความกลับเข้ามามันทำให้แบบบัวเขาก็ ไม่ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบ เกิดเหตุการณ์ <laughs> เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า เหมือนจะ เกินเลยกันอะเนาะ นะครับเหมือนจะเกินเลยด้วยความใกล้ชิดนี่แหละก็ แต่ก็คือ พยายามตัวบ้าบิ่นเนี่ยพยายามที่จะหักห้ามใจแหละเนาะส่วนตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง โฟร์มดกับวิเชียรก็คือหลังจากที่แบบเขามาตามง้องอนกันสำเร็จก็ ได้เข้าไปคุยกันแล้วก็ได้ไปทำเล็บกัน เขาทำเล็บกันปะวะหรือว่าเขาไปนอนคุยกันตรงนั้นเฉยๆ แล้วก็ มี something เกิดขึ้น นั่นแหละแต่อันนั้นคือมี something เกิดขึ้นไปแล้ว แต่ใดๆคือทางบ้าบินกับบัวเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยนะเพราะว่า เหมือนพอบัวเขาบอกว่านี่เราเป็นอะไรกันวะทำเหมือนแฟนเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เหมือนดึงสติบ้ากลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็คือ พยายามตัดเลยอันนี้ก็คือบัวก็ hurt หนักแหละ หลังจากที่ hurt ไปแล้วแล้วก็คือจะทำใจได้อยู่แล้วก็กลับมา hurt ใหม่อีกรอบ เนาะ จะพูดคุยยังไงดี <laughs> เป็นคุก แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอ ตัวของ Forward เขาก็เหมือนจะ โอเคกับวิเชียรมากแล้วแหละแต่ด้วยสิ่งที่เขาเจอมามัน มากมายเหลือเกินเนาะตั้งแต่ ต้นตั้งแต่ EP 1มาเนี่ยนางก็เจ็บแบบซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพอโทรหาโทรหา วิเชียรไม่ติดนิดนึงเขาไม่รับสายอะไรเงี้ยก็แบบคงจะนอยทั้งที่ตัวเองก็รู้แล้วว่ามันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่คือเขาก็ไม่ happy กับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ตัดสินใจคงจะแบบตัดสินใจแบบ move on ไปแล้วซึ่ง วิเชียรมาศก็คงงงว่ากูผิดอะไร <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็มาถึงวันสำคัญเนี่ยคือการ Random Dance แต่คือก่อนจะมาถึงตรงเนี้ย ขอย้อนกลับไปพูดตรงประโยคนี้อีกนิดนึงที่ บ้าบิ่น คุยกับบัวเนาะ คือเหมือนอาจจะพูดไปเพื่อที่จะแบบว่าทำร้ายจิตใจเพื่อที่จะแบบ ไม่ให้มายุ่งกันอีกอะไรเงี้ยก็คือบอกว่าบัวไม่ใช่ไทป์นะ ตาผมสีทองตาสีฟ้าอะไรเงี้ยคือแบบไม่ใช่สเปคเขาอะไรประมาณนี้แหละ เนาะแล้วบัวก็เลยแบบเหมือนสติหลุดอะไปย้อมผมไปใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยแต่พอทำทั้งหมดทั้งมวลแล้วเขาก็ยังไม่นี่อยู่ดี อะไรเงี้ยแล้วก็ตัว wording ที่เราชอบมากเลยอะ ยังไม่ถึงตรงนี้ <laughs> ยังไม่ถึงตรงนี้ ใช่คือ <laughs> มันชุลมุนไงทุกคน เดี๋ยวพูดไม่จบก่อนเดี๋ยวนึกถึงเรื่องไหนออกก็จะพูดแล้วกันเนาะนะครับก็เลยมาถึงวันที่แบบว่าวันสำคัญเนาะ Random Dance ทุกคนจะบอกมาเจอกันตรงนี้เนาะแต่ใดๆเลยก็คือ ทาง ว่าบินอ่ะเขาก็จะแบบจะ move on เขาก็แบบโละทุกอย่างให้เป็น Blackpink ออกทั้งหมดเพื่อที่จะแบบ ไม่คิดถึงบัวอะไรเงี้ยนะอันนี้เราคิดว่าแบบนั้นนะครับพอถึงวันที่ Random Dance จริงก็แบบมีคุณพ็อกซี่มาด้วย <laughs> เนาะแล้วก็ วิเชียรก็พยายามจะแบบ เข้ามาคุยเขาจะเข้ามาเคลียร์กับตอนแรกจะเข้ามาเคลียร์กับโฟร์มดก่อนแหละแต่ก็พอมาเห็นโฟร์มด กำลัง happy อยู่กับบ้าบินก็เลยแบบ อ่ะ move ถอยออกไปเนาะแล้วแต่ใดๆเลยก็คือ บัวเอง ก็มาที่งานแล้วคุณบ้าบินเขาก็ยังมาเจาะแจะจุจิอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่าบัวเขาก็แบบ คงโกรธแล้วก็คงเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยแบบ อ่ะ หนีบ้าไปแล้วก็ไปเจอวิเชียรมาศพอดีก็ได้คุยกันคุยกันปุ๊บก็รู้ว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นวิเชียรมาศเขาก็คงโกรธที่แบบว่าบ้าบิ่นมาทำแบบนี้ก็เหมือน ทำมากักมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาเหยียบเรือสองแคบอะไรอย่างงี้ ก็เลยจะมาคุยกับ บ้าบิ่นเนาะชอบมากเลยที่เขาใช้ซีนเนี้ยมาเคลียร์กันเนาะเหมือนก็แบบว่าต้องการจะหลบต้องการจะอะไรแล้วก็ หลบมาด้วยการแบบเข้ามาเต้นในแรนดอมอ่ะ แล้วเพลงที่ใช้ ในช่วงเวลานั้นอ่ะคือมันสื่อความหมายได้ไงนึกออกใช่ป่ะ สุดสรุปเสร็จแล้วก็ได้คุยกัน3คนโฟร์มดบ้าบิ่น แล้วก็วิเชียรเนาะ เราก็ทำให้แบบเราก็ได้รู้ความรู้สึกจริงๆของบ้าบิ่นว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็คือเขาชอบบัวนั่นแหละแต่ก็คือด้วยเขาเห็นว่าโฟร์มดไม่ชอบบัวเขาก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยต้องแบบเลือกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนะสีหน้าตอนนั้นน่ะ เราคิดว่าโฟร์มดอ่ะน่าจะชอบ น่าจะเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับบ้าบิ่นไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเค เสียใจกันทั้งคู่แต่ก็ จบปึ้งไปในความรู้สึกตัวของบ้าบิ่นเองก็ได้แบบเข้ากลับไปเคลียร์ความรู้สึกกับบัวเนาะชอบซีนนี้ที่กำลังจะบอกว่าชอบซีนนี้ที่เขาเอาเรื่องของยอดไลค์ยอดอะไรของบัวที่เขาเห็นให้ความสำคัญมาตลอดตั้งแต่ EP 1นะมาใช้ตรงนี้นะที่บอกว่าถ้าเขาไม่อยากได้แล้วล้านไลค์อ่ะแต่เขาอยากได้ไลค์เดียวที่มาจากบ้าบิ่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีมากตรงเนี้ยเธอ
ร้านอะไรแม่งไม่มีค่าเหี้ยอะไรกับกูแล้วอะ กูขอแค่ไลค์มึงคนเดียวกูก็พอใจแล้วอะ แต่ถ้ามึงจะไม่มากดไลค์กูแล้วอะ มึงก็ unfollow กูไปเลย
นะแล้วในที่สุดเขาก็ได้เคลียร์ใจกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก น่ารักมากมันเป็นเคมีสองคนที่แบบน่ารักมากเลยอะเลออนกับพีเจอะ เนาะนะครับก็อ่ะ จบกัน happy เนาะแล้วใดๆก็คือตัดภาพมาทาง คุณโฟร์มดกับวิเชียรมาศเนาะก็ได้เจอกันแหละแต่ก็คือเหมือนจะได้เคลียร์แต่ก็ณตอนนั้นนางก็คงแบบ ยังคิดอะไรได้ไม่เยอะอาจจะต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยก็เลยปฏิเสธเดินหนีออกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ด้วยความที่แบบเขาก็เป็นเพื่อนกันแหละไม่ว่าจะเป็นบัวไม่ว่าจะเป็นบ้าบินไม่ว่าจะเป็น บัวกับวิเชียรมาศเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเขาก็ยังคงทำเล็บด้วยกันอีกอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ประเด็นก็คือเขาเคยพูดเอาไว้ว่าถ้ากด กล่องจุ่มที่เป็นเล็บ ยาทาเล็บเนาะชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ได้แล้วได้ secret อ่ะเขาขอเป็นคนทำให้ได้ไหมวิเชียรมาศเขาก็เคยพูดตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวของโฟร์มดอ่ะเขาก็ดันกดได้ secret จริงๆเนาะก็เลยแบบยังไงวะก็เลยตัดสินใจไปปลดบล็อก IG เขาเนาะแล้วก็ได้ไปเห็น story ของเขา highlight story ซึ่งแบบ ยาวมากซึ่งอันนี้ดีอันนี้ก็ดีเหมือนกันที่เขาพยายามจะ กดตัว secret ให้โฟร์มดเนาะ ก็เลยทำให้แบบ ทีนี้โฟร์มดก็เห็นแล้วก็จะยังไงดีก็เลยมานั่งนอยๆโชคดีที่แบบว่า วิเชียรมาศเขาไปเห็นเข้าอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยได้ คุยได้ปรับความเข้าใจกันได้ขอเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องเราก็จบลงแบบ happy ending มีความสุข นะแล้วแอบได้ยินเสียง ตอนท้าย EP ที่เป็นกระเป๋าทำเล็บสีแดงแล้วก็มีเสียง อะไรสักอย่างหนึ่งมันคืออะไรหรอ <laughs> ทุกคนว่ามันเป็นคือเสียงอะไรทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อยหรือเขาจะบอกมี meaning อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้อันนี้ไม่รู้จริง <laughs> ไม่กล้าคาดเดานะทุกคนอะไรเลยก็คืออ่ะมันก็จบลงอย่างดีงามเนาะ คือจะต้องบอกว่าตั้งแต่ดูซีรีส์มาตั้งแต่ EP 1เนาะตั้งแต่เอางี้ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักซีรีส์ GELBOYS เลยวันแรกที่เราได้ไปงานPress Conference เนาะ Press นั่นแหละทุกคนก็ คือมีความรู้สึกว่าเด็ก4คนนี้มีของเลยอ่ะมีของทั้งความสามารถทางด้านการแสดงการร้องเพลงแล้วก็การเต้นเนาะ นะฮะทุกคนแล้วพอได้มาดูผลงานจริงๆอ่ะคือทุกคนแบบ เป็นมือใหม่อ่ะนึกออกใช่ป่ะเป็นมือใหม่แต่ก็คือสามารถถ่ายทอด ตัวละคร โฟมด พีเจไอโฟมดบ้าบิน วิเชียรมาศบัวออกมาได้แบบอย่างดีเลยอ่ะทุกคนเป็น character ของแต่ละคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะ อย่างคุณ โฟมดเนี่ย โฟมดเนี่ยนิวเป็นโฟมดได้แบบมีมันมีแบบจริตมีแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเป็นธรรมชาติมากอ่ะ เนาะส่วน ไปเองเนี่ยมาเป็น วิเชียรมาศเนี่ยก็คือเป็นเขาแหละคือแสดงออกเป็นแบบคือคนที่แบบไม่ค่อยพูดน้อย เหมือนจะแบบสื่อสารความรู้สึกไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยขี้อายอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับแล้วก็ตัวละคร ตัวละครบ้าบิ่นเนาะอันเนี้ย <laughs> คือยอมรับว่าจริงๆอะโดน เห็นพีเจตั้งแต่แรกเลยคือแบบโดนตกเลยอะคือน้องน่ารักมากน้องสดใสมากแล้วพอมา รับบทเป็น บ้าบิ่นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกแหละเขาเป็น character ตัวละครที่ใครเห็นใครก็ต้องรัก เนาะที่ซีรีส์เขาอยากให้ทำให้เรารู้สึกว่ารักแล้วจะมารู้สึกแบบ แปลกๆกับเขาที่หลังอะไรอย่างเงี้ย เนาะส่วนเลออนนะ เลออนก็เป็นบัวได้แบบ ตัวละครบัวเนี่ยเป็นตัวละครคือตัวละครบัวกับบ้าบินเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวละครพลิกล็อกอะ นึกออกใช่ปะ แรกๆเราจะรู้สึกกับเขาอีกอย่างหนึ่งท้ายๆเราจะรู้สึกกับเขาอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ตัวละครบัวก็เหมือนกัน ด้วยความที่แบบน้องก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็แบบ มีสไตล์การพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนเล่นสามารถเล่นเป็นสี่ตัวละครได้แบบมันเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะทุกคนแล้วที่สำคัญคือ เวลาที่ซีนอารมณ์ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ทำถึงด้วย น้องก็ ทำถึงด้วยก็เลยคิดว่า เก่งมากๆสำหรับผลงานเรื่องแรกของ ทั้งสี่คนใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจว่าดิวเคยมีผลงานหรือเปล่าเนาะแต่สำหรับ ไปเปลออนพีเจน่าจะเป็นผลงานเรื่องแรกของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนซึ่งทำออกมาได้แบบดีเลยเนาะรวมถึงบรรยากาศต่างๆตัวละครอื่นๆอย่างเช่นแบบ พี่น้องทางบ้านของโฟร์มดเนาะแล้วก็แก๊งเพื่อนของโฟร์มดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ ทุกอย่างบรรยากาศ location อะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าดูเพลินแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยคนที่แบบคนดูที่แบบ วัยอย่างเราอะไรเงี้ยซึ่งห่างไกลจากน้องๆมากอ่ะแล้วก็แบบห่างไกลจากสยามมาพอสมควร <laughs> พอมาดูเรื่องนี้มันก็แบบตื่นตาตื่นใจเนาะมันก็แบบว่าได้เห็น ความสดใสในวัยรุ่นของยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า ดีจังอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มันมีความสุขถึงแม้ว่ามันก็จะแบบแอบมีปวดหัวอยู่บ้างด้วยความนี่แหละด้วยความ ไม่ชัดเจนของความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลคือออกมาดีมากเลยแล้วก็ เพลงประกอบดีถ่ายสวยถ่ายเก๋ ศิลป์ artwork ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยองค์ประกอบศิลป์แล้วว่าดีงามเลยอ่ะอันหนึ่งที่ชอบคือซีนที่ บ้านของวิเชียรมาศเนาะที่แบบเขาเป็นอุปกรณ์ทำเล็บแบบเกลื่อนกลาดไปหมดเลยอ่ะแต่ก็พอแบบมีตัวละครเข้าไปอยู่ไปนั่งไปนอนอะไรเงี้ยแล้วมันแบบสวยจังเลยอ่ะมันเป็นความรกที่มันเป็นความสวยอ่ะนึกออกใช่ปะนั่นแหละอันนี้ก็คือสไตล์อีกสไตล์หนึ่งเป็นที่เป็นผลงานของคุณบอสเขาที่แบบ เหมือนเป็น signature อะว่าทุกอย่างมันต้องแบบออกมาสวยออกมาเก๋อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องขอบคุณเลยครับทีมงานทุกคนที่แบบว่าตั้งใจทำซีรีส์นี้ออกมาเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่7 EP สั้นๆเนาะเราก็แอบจะอยากดูอีกนะสำหรับ งานดีๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อแล้วเป็น production จาก โทรศัพท์มือถือด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราทำให้เราได้เห็นมุมมองจริงๆนะการที่เขาใช้ตรงเนี้ยมาทำในการถ่ายทอดงานออกมาเนี่ยมาทำให้แบบว่า ได้เห็นบางภาพบางมุมที่แบบเราอาจจะไม่เคยเห็น ในซีรีส์เรื่องอื่นๆที่เขาอาจจะต้อง ใช้กล้องโตๆแล้วมันอาจจะมีข้อจำกัดของพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับอันเนี้ยมันสามารถทำให้เราได้เห็นมุมมอง ใหม่ๆ location ใหม่ๆอะไรเงี้ยของซีรีส์ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็แบบ เก๋แล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็บทดีมากเลยบทแบบว่า สลับซับซ้อนดีมากๆเลยนะทุกคนก็ต้องขอชื่นชมนะคุณผู้กำกับเนาะคุณบอสเนาะแล้วก็คุณบอสกูโนแล้วก็โคของเขาก็คือคุณจูเนียร์ใช่ปะนะครับแล้วก็ ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยน้องๆทุกคนที่แบบว่าตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเนาะทุกคนแล้วก็ ทีมงานทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณ iQIYI นะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆคนเลยเนาะขอบคุณที่มีลูกี้มาด้วยนะ <laughs> ก็ ไปติดตามผลงานของค่ายนี้กันต่อนะครับกับลูกี้นะฮะทุกคนว่า เขาจะมีผลงานอะไรมาให้เราได้รับชมกันอีกเนาะนะครับสำหรับซีรีส์ GELBOYS นะครับสถานะกั๊กใจทุกคนก็ไปดูกันได้นะครับครบจบทั้ง 7 EP เลยนะฮะดูแบบ uncut ได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI หรือทาง www.iq.com เท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ